ครับ ในส่วนของ วิดีโอ นี้นะครับ จะเป็นขั้นตอนของการนำห้องพักของเราลงประกาศบน Website Airbnb นั่นเองนะฮะซึ่ง ในวิดีโอนี้นะครับเราจะทำกันแบบง่ายๆนะฮะจะไม่ยังจะยังไม่ลงลึกในส่วนของรายละเอียดอะไรต่างๆนะฮะจะเป็น หก ขั้นตอนที่เขาให้เข้ามาแค่นั้นเองนะฮะเพื่อที่จะสามารถที่จะ ลงห้องพัก บน Airbnb ได้เอง นะครับโอเค เราก็หลังจากที่เข้ามานะฮะเราก็เปิดในส่วนของเบราว์ นะครับหลังจากนั้นก็เข้ามาที่ในส่วนของ airbnb dot com นะครับถ้าใครล็อกอินไว้แล้วนะฮะก็จะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ที่จะเป็น แดชบอร์ดเป็นชื่อของเราอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินนะครับจะมีลิงก์ให้ทำการล็อกอินเข้าไปนะฮะก็ล็อกอินเสร็จแล้วก็จะปรากฏเป็นหน้า รูปโปรไฟล์ของเราขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้เข้าไปที่ในส่วนของให้เช่าที่พักของคุณนะฮะคลิกเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของ รายละเอียดที่จะให้เราเลือกนะครับในส่วนแรกก็คือว่าให้เช่าที่พักของคุณนะฮะส่วนแรกที่เราจะมาเลือกก็คือในส่วนของประเภทบ้านนะฮะว่าเราจะ บ้านหรือว่าห้องที่เราให้ให้คนที่จะเช่าเนี่ยเป็นแบบไหนนะฮะมีทั้งในส่วนของอพาร์ตเมนต์นะครับแล้วก็บ้านแล้วก็มีในส่วนของที่พักพร้อมอาหารเช้านอกจากนั้นยังมี อื่นๆอีกนะฮะที่เราสามารถเลือกได้อย่างเช่นห้องเพดานกระท่อมวิลล่าปราสาทนะฮะหอพัก บ้านต้นไม้เรือเครื่องบินอะไรพวกนี้นะฮะก็ก็เลือกดูครับว่าประเภทบ้านของเราเป็นแบบไหน นะครับถ้าสมมุติว่าเป็นคอนโดเราก็อาจจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะฮะ แล้วก็มีเป็นเป็นห้องอยู่ข้างในนะครับหรือว่าถ้าเรา มีบ้านเป็นหลังๆเราก็เลือกในส่วนของประเภทบ้านนะครับหรือแม้กระทั่ง ของเรามีเป็นที่พักพร้อมอาหารเช้า นะฮะก็สามารถที่จะเลือกได้นะฮะอันนี้สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับตามแบบที่บ้านที่เรามีนะครับของผมก็จะ เลือกเป็น เป็นแบบบ้านแล้วกันนะครับแล้วก็ของผมจะเป็นห้องส่วนตัวเนาะ ถ้าใครเป็น บ้านหรือว่าอพาร์ตเมนต์ทั้งหลังนะฮะก็สามารถที่จะเลือกได้หรือว่าเป็นห้องเช่ารวมร่วมกันก็สามารถที่จะเลือกได้นะของผมจะเป็นห้องส่วนตัว นะครับ จากนั้นก็คือกำหนดผู้ที่จะเข้าพักนะฮะว่าห้องที่เราจะให้เช่าเนี่ย เข้าพักได้กี่คนนะครับโดยปกติส่วนใหญ่แล้วมาตรฐานก็อยู่ที่สองคน นะครับ หลังจากนั้นเมืองนะครับก็ให้เราพิมพ์เข้าไปนะครับว่าว่า ห้องพักหรือว่า บ้านที่เราจะให้เช่าเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับของผมตอนนี้ผมจะให้เช่าอยู่ที่ อำเภอปายนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะฮะ พอเราพิมพ์คำว่าปายเข้าไปมันก็จะมี ส่วนที่เกี่ยวข้องกับปายเข้ามานะฮะก็จะมีแม่ปายตำบลแม่ฮีนะครับปายแม่นาเติงอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะใส่เป็นอ ของผมน่าจะอยู่เวียงใต้นะฮะก็ใส่เป็น ปายเวียงใต้แม่ฮ่องสอนไทยแลนด์นะครับ ถ้าของเราไม่มีไม่มีในส่วนของระบบ suggestion นี้ขึ้นมาก็สามารถที่จะพิมพ์เข้าไปได้เลย นะครับพิมพ์เองเข้าไปได้เลย นะฮะ เมื่อเลือกแล้วนะครับก็ให้กดปุ่มสี ชมพูชมพูเนี่ยนะฮะกดดำเนินการต่อนะครับ โอเค เมื่อเรากดดำเนินการต่อนะครับก็จะเข้ามาหน้าที่จะให้เราใส่รายละเอียดต่างๆเข้าไปนะฮะจะมีหกขั้นตอนที่เราให้ใส่เข้าไปในวันนี้นะครับก็มาดูกันว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง นะฮะ ก็กดที่ลงประกาศที่พักเสร็จสมบูรณ์ได้เลยนะครับ ส่วนแรกนะครับที่เราจะต้องเลือกก็คือในส่วนของปฏิทินนะฮะเขาจะให้เราเลือกว่าที่พักของเราจะว่างตลอดเวลาหรือว่าว่างเป็นบางครั้งหรือว่าว่างแค่ช่วงเวลาเดียวนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ติดปัญหาอะไรเราอยากให้ห้องพักเราว่างตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ยเราก็เลือกเป็นเสมอ นะครับก็จะเรียบร้อยนะฮะในส่วนซ้ายมือนี้นะครับก็มาดูนะฮะว่าส่วนไหนที่เราทำเสร็จแล้วจะมีเครื่องหมาย ถูกขึ้นมานะฮะนั่นหมายถึงว่าเราทำขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่สองก็คือในส่วนของการกำหนดราคานะฮะตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่เป็นราคาต่อคืนได้นะครับขั้นต่ำก็คืออที่สามารถ Airbnb ให้กำหนดได้คืออยู่ที่สิบเหรียญนะฮะประมาณสามร้อยสามสิบบาทนะฮะโดยประมาณเนาะ ของผมนะตอนนี้ก็จะใส่ไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะต่อคืนนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะกำหนด ราคาที่พักรายเดือน รายวีครายสัปดาห์ได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันในวิดีโอบทถัดไปนะฮะอันนี้เราจะทำแบบง่ายๆ simple simple กันก่อนนะครับ โอเค หลังจากกำหนดราคาแล้วนะครับเราก็จะมาดูในส่วนของภาพรวมนะฮะในส่วนของภาพรวมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ รายละเอียดห้องพักของเราที่ มันจะไปขึ้นโชว์ในหน้า เว็บไซต์ Airbnb เวลามีคนค้นหามานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทาง Airbnb ก็แนะนำมานะครับว่าเป็นชื่อที่ดีมีความเป็นเอกลักษณ์บรรยายที่พักได้ดีนะฮะแล้วก็เน้นจุดเด่นของที่พักนั่นเอง นะครับเราก็ ถ้าเป็นในกรุงเทพหรือว่าเป็นใน ในเมืองใหญ่ๆนะฮะเราก็อาจจะเน้นจนจุดสนใจอย่างเช่น อยู่ ในแนวรถไฟฟ้าสามารถไปเที่ยวอะไรได้นะฮะหรือว่าจะเป็นแบบ clean room อะไรก็ได้บอกจุดเด่นของห้องเราไป นะครับโอเคของผมก็จะเป็น Center of Pai Clean Room Near River โอเค ได้พอดีนะครับ ของผมก็ที่พักของผมตอนนี้ที่ผมทำก็จะอยู่ใกล้แม่น้ำนะครับ แล้วก็อยู่ในใจกลางถนนคนเดินนั่นเองนะครับ ส่วนในส่วนของสรุปก็จะเป็น ที่พักของเรานะครับ รายละเอียดห้องพัก รายละเอียด สถานที่นะครับว่าเราอยู่ที่ไหนนะฮะ ตรงนี้ก็ให้ใส่ไปนะครับ อย่างน้อยก็ใส่มันเต็มๆครับ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตัวอักษรนะครับ ก็ใส่ไป นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของคำบรรยายของผมนะฮะ ก็ใช้ไปจนหมดอักขระเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเราบรรยายไม่พอสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของคำบรรยายอย่างละเอียดได้นะฮะ ตรงนี้เราจะมา ดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเค ขั้นตอนภาพรวมเราก็จะเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปก็จะมาดูในส่วนของรูปภาพนะครับ รูปภาพเนี่ยก็ สามารถที่จะ เพิ่มรูปภาพได้นะครับ ทางที่ดีถ้าเรามีรูปหลายๆใบหลายๆส่วนนะครับ ทั้งในส่วนของห้องพักนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะฮะ บริเวณโดยรอบของห้องพัก นะครับ แล้วก็บริเวณพักผ่อนหย่อนใจหรือเป็น ส่วนกลางอะไรที่เราสามารถที่จะใส่ได้นะฮะ ก็ใส่ให้ไปให้ลูกค้าได้ได้ดูได้มากที่สุดเพื่อจะมีส่วนในของการตัดสินใจที่จะจองที่พักกับเรานะฮะ ตรงนี้ก็ เรื่องรูปเนี่ยเป็นรูปเป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่เราจะต้อง เน้นกันหน่อยนะครับสำหรับ การลงห้องพัก เพราะว่าเราต้องให้ลูกค้าเนี่ยมีความพึงพอใจในระดับแรกเห็นเลยนะครับ เป็น first impression เลย นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าห้องไหนที่ สามารถที่จะลงรูปได้อย่างสวยงาม แล้วก็ มีความใกล้เคียงนะครับ ไม่ไม่ไม่แต่งเติมจนเกินไปนะฮะ ก็จะทำให้ มียอดในส่วนของการ request booking เข้ามาได้เยอะนะครับ โอเคสำหรับใครที่ไม่มีรูปสวยๆนะครับ ก็ แนะนำให้ ใส่รูปที่เรามีไปก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ Airbnb นะฮะมีบริการถ่ายรูปห้องพักให้เราฟรีนะครับ ซึ่ง ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่เขามีช่างภาพอยู่แล้วนะฮะ เราสามารถที่จะ request ในส่วนของ ช่างถ่ายรูปให้เข้าไปนัดหมาย แล้วก็นัดวันที่จะเข้าไปถ่ายรูปห้องให้เราได้ นะครับ ส่วนนี้เดี๋ยว เราจะค่อยจะมาพูดถึงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ มาใส่รูปในส่วนของห้องพักของเราก่อนนะครับ เราก็คลิกตรงเพิ่มรูปภาพเข้าไป นะฮะ หลังจากนั้นก็ มาดูว่า รูปที่เราเก็บไว้อยู่ตรงไหนนะฮะอันนี้ผมก็จะใส่รูปเป็นคร่าวๆไปนะฮะเพราะว่าของรูปของผมเนี่ยจะยังไม่ค่อยมีรูปอะไรมากเท่าไหร่นะฮะก็ใส่ของผมใส่ไปอยู่สี่รูปก่อนนะฮะเพราะว่ามีอยู่แค่นี้นะครับแต่ว่าถ้าใครมีรูปเยอะนะฮะแนะนำเลยนะฮะต้อง ต้องใส่ให้เยอะๆนะครับเพราะว่ารูปเนี่ยมันก็แทนความหมายแทนอะไรได้เยอะมากมายอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็รออัปโหลดรูปเข้าไปนะครับในส่วนของการเพิ่มรูปภาพเนี่ยเราสามารถ กดเพิ่มรูปภาพแล้วเลือกครั้งเดียวได้เลยนะฮะเป็นสิบ สิบภาพได้เลยนะครับไม่ต้องเลือกทีละรูปภาพนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ คำบรรยายใต้รูปภาพนะครับเราสามารถที่จะใส่ได้นะครับ Center Colony โอเคนะครับเราสามารถที่จะใส่ได้นะฮะตรงนี้นะเราจะเน้นในส่วนของการใส่ภาษาอังกฤษก่อน นะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับในส่วนของ รายละเอียดคำบรรยายใต้รูปภาพตรงนี้นะครับโอเคเสร็จไปแล้วสี่ขั้นตอนนะครับต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะก็คลิกที่สิ่งอำนวยความสะดวกตัวนี้นะฮะก็จะเป็น ช่องที่ให้เราติ๊กเลือกนะฮะว่าห้องของเรามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือสิ่งจำเป็นเนี่ยก็คือพวกผ้าขนหนูผ้าคลุมเตียงสบู่กระดาษชำระอะไรพวกนี้เรามีไว้ในห้องหรือเปล่านะฮะถ้ามีเราก็เลือกไปนะฮะส่วนอื่นๆก็ดูกันครับว่าว่าห้องห้องของคุณเนี่ยมีอะไรบ้างที่อยู่ในห้องนะฮะก็พวกทีวีเคเบิลทีวีเครื่องปรับอากาศเครื่องทำความร้อนอะไรพวกนี้ นะฮะของผมก็มีแค่สองอย่างนะครับแล้วก็มีห้องครัวด้วยโอเค อินเทอร์เน็ตไร้สายมีห้องครัวให้ใช้นะฮะ โอเคต่อไปสิ่งเพิ่มเติมไม่เป็นเครื่องซักผ้าอะไรพวกนี้นะฮะก็ลองเลือกเอานะฮะว่ามีหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะฮะลองเลือกดูนะฮะคุณลักษณะพิเศษนะครับก็เป็นมิตรกับครอบครัวและเด็กสูบบุหรี่ได้ไหมนะครับหรือว่า นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้หรือว่าที่พักของเรามีสัตว์เลี้ยงถ้ามีเราก็สามารถที่จะใส่ไปได้ว่ามีอะไรบ้างนะฮะเพื่อให้ คนที่เข้าพักเนี่ยได้รับรู้ว่าที่บ้านหรือว่าที่ห้องของเราเนี่ยเลี้ยงสัตว์ด้วยสำหรับคนที่แพ้ขนสัตว์อะไรเนี่ยจะได้จะได้ไม่ต้อง request booking เข้ามานะครับ จากนั้นก็คือในส่วนของ เครื่องความปลอดภัยในบ้านนะฮะว่าเรามีอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็ ลองดูครับของผมก็จะมีในส่วนของชุดปฐมพยาบาลกับเครื่องดับเพลิงแค่นั้นเอง นะฮะเสร็จในส่วนของ สิ่งอำนวยความสะดวกเรียบร้อยนะฮะเราก็จะไปกันที่ในส่วนของ section ที่เป็นที่พักนะฮะตัวนี้ก็คือเป็นการเลือก ในส่วนของจำนวนเตียงนะฮะแล้วก็จำนวนห้องน้ำนะครับ ส่วนใหญ่เราก็มีหนึ่งเตียงนะฮะถ้าเรามีอยู่ห้องห้องนอนเดียวนะฮะสำหรับใครที่มีสองเตียงก็สามารถที่จะใส่สองเตียงไว้ได้นะฮะหรือว่าบางคนบอกว่ามีหลายห้อง ห้องหนึ่งมีเตียงหนึ่งห้องหนึ่งมีสองเตียงก็ใส่เป็นหนึ่งเตียงก็ได้ครับแล้วก็ค่อยให้เขามาเปลี่ยนแปลงทีหลังได้ถ้าเขาจะเอาสองเตียงนะครับประเภทเตียงมันก็จะมีให้เลือกนะฮะว่าเป็นเตียงลมเป็นฟูกหรือว่าเป็นโซฟาเบดหรือว่าเป็นเก้าอี้ยาวอะไรพวกนี้นะฮะก็สามารถที่จะเลือกแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเตียงจริงอยู่แล้ว นะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับมันก็จะมี ให้เลือกว่าเป็นขนาดห้องน้ำเท่าไหร่นะฮะเราก็ใส่เป็นหนึ่งไปก่อนนะครับ จากนั้นข้อมูลที่พักตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราได้เลือกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย นะครับเราก็จะสามารถที่จะมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ตรงนี้เช่นเดียวกัน นะครับ โอเคเสร็จไปห้าขั้นตอนแล้วครับรวดเร็วว่องไวมากเห็นไหมฮะแป๊บเดียวจริงๆนะครับโอเคต่อไปก็คือในส่วนของสถานที่นะฮะ สถานที่ตัวนี้ก็คือจะเป็นการ ทำแผนที่คร่าวๆนะครับว่า บริเวณที่พักของเราอยู่บริเวณไหนของเมืองนะครับก็คือเป็นการปักพินอยู่บนลงแผนที่นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่รายละเอียดที่อยู่เข้าไป นะฮะ ก็ให้เรา คลิกที่เพิ่มที่อยู่นั่นเองนะครับ เมื่อคลิกเพิ่มที่อยู่แล้วนะครับมันก็จะขึ้นในส่วนของประเทศไทยขึ้นมาให้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะใส่เป็น ที่อยู่บรรทัดที่หนึ่งของเราได้นะครับอาจจะใส่เป็นชื่อคอนโดหรือว่าชื่อเกสต์เฮาส์อะไรของเราก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ของผมก็จะใส่ไปคร่าวๆนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเมืองเขตอะไรพวกนี้มันขึ้นมาอยู่แล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมก็ไปอยู่บรรทัดที่สองเนาะตำบลแล้วก็เขตเมืองปายนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนรหัสไปรษณีย์ห้าแปดหนึ่งสามศูนย์โอเคนี่สำหรับในส่วนของที่พักของผมเนาะ เมื่อใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะฮะก็กดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ โอเคนะฮะมันก็จะขึ้นเป็นปกติครับว่าไม่พบตำแหน่งที่ตั้งนะฮะก็ให้เราทำการปักหมุดบนแผนที่ของเราด้วยตัวเราเองนั่นเอง นะครับหลังจากนั้นก็จะมีปรากฏแผนที่ขึ้นมานะฮะเป็นแผนที่ของ Google Map นั่นเองนะครับก็จะปรากฏในส่วนของคร่าวๆแถวๆที่เราอยู่นะฮะว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ ให้ทำการ drag แผนที่นะครับไม่ต้องลากตรงนี้ไม่ได้นะฮะลากตรงพินนี้ไม่ได้ให้ drag แผนที่มาแทนนะฮะเพื่อตัวพินมันอยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะฮะเราก็ drag แผนที่มาเสร็จแล้วเราก็ มาดูว่าที่พักของเราอยู่ตรงไหนนะฮะ ก็ให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับโอเคผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ ปลายปลาย โอเคตรงนี้น่าจะได้นะฮะ สำหรับ ลาฟันดีเกสต์เฮาส์นะฮะที่ผมยังที่ผมลองทำดูนะฮะเมื่อเราปักหมุดแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็มั่นใจว่าโอเคมันถูกนะครับก็ให้คลิกที่ ปุ่มสีชมพูเหมือนเดิมครับก็คือจบนั่นเองนะครับปั๊บ เรียบร้อย นะครับ ถ้าเราทำเสร็จหกขั้นตอนแล้วนะฮะจะมี ปุ่มอยู่ด้านซ้ายมือนะครับมุมซ้ายมือด้านล่างนะฮะก็จะมีขึ้นในส่วนของ ปุ่มที่จะให้เราลงประกาศที่พักนั่นเอง นะครับเราก็สามารถที่จะคลิกเลือกลงประกาศที่พักได้เลยทันทีนะครับก็แสดงว่าของเราเนี่ยเสร็จขั้นตอนทุกอย่างแล้วนะครับกดลงนะครับ ปึ๊บ โอเคเห็นไหมฮะถ้าเราลงประกาศที่พักเรียบร้อยมันก็จะบอกว่าลงประกาศที่พักของคุณแล้วนะครับเราสามารถที่จะ เข้ามาดู พรีวิวที่พักของเราได้นะฮะว่าที่พักของเราถ้าคนอื่นเข้ามาดูจะเป็นยังไง นะครับ ปั๊บโอเค นะฮะ ก็จะมีรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับมีรูปอะไรเพิ่มขึ้นมานะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะ แก้ไขนะฮะกลับไปแก้ไขได้นะฮะก็คือกลับไปแก้ไขในส่วนนี้ได้นะฮะมันก็จะ เข้ามา ส่วนของรายละเอียดภาพรวมอะไรพวกนี้นะครับ เรื่องรูปตัวนี้นะฮะที่เป็นรูปหน้าปกนะฮะคล้ายๆ Facebook Cover เนาะตัวนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะฮะก็เข้ามาที่ในส่วนของรูปภาพนั่นเองนะครับ รูปภาพตัวนี้นะฮะที่เป็นรูปดาวนะฮะก็คือรูปแรกของแถวบนนะฮะจะเป็นรูป cover ที่ Airbnb จะหยิบมาทำเราสามารถที่จะขยับ drag เปลี่ยนได้ตลอดนะฮะ drag รูป ที่เป็นรูป cover มาข้างหลังแล้วเอารูปอื่นเข้าไปแทนได้นะครับ แบบนี้นั่นเอง นะครับแล้วก็รอให้มันขึ้นคำว่าบันทึกแล้วนะฮะก็เรียบร้อยเราลองไป refresh ดูนะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะเปลี่ยนมาละ โอเคนะครับอันนี้ในส่วนของการแก้ไขอะไรพวกนี้นะฮะของ Airbnb จะไม่มีปุ่มให้เซฟนะฮะในส่วนของรายละเอียดที่พักมันจะเป็นบันทึกอัตโนมัติหลังจากที่เราเซฟแล้วนะครับผมก็จะเอาตัวนี้มาใส่ก่อนอึ๊บ ลากนี้มาโอเคนะครับ ถ้ามันบอกขึ้นบันทึกกำลังบันทึกนะฮะก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้มันบันทึกแล้วเรียบร้อยมันก็จะทำการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดรูป เรียบร้อยเห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เอง นะฮะในส่วนของการลงที่พัก ของ เราบน Website Airbnb นะครับ ก็สำหรับวิดีโอในบทนี้ก็จะเป็นการบอกรายละเอียดแบบ คร่าวๆนะที่เราจะสามารถลงห้องพักบน Airbnb ได้อย่างง่ายดายแบบหก step นะครับแล้วก็เดี๋ยววิดีโอถัดไปบทหน้าเราจะมาดูในส่วนของการจัดการปฏิทินนะครับแล้วก็รายละเอียดลงลึกว่าเราสามารถที่จะเพิ่มรายละเอียดอะไรต่างๆได้ทั้งในส่วนของคู่มือนำเที่ยวแล้วก็ บอกรายละเอียดห้องพักของเราเพื่อให้เป็นที่น่าสนใจยิ่งขึ้น นะครับโอเคบทนี้ก็คงจบแค่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ